สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นนท์จะมาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้ผมจะมาทำข้าวแดกงาคุณผู้ชม นี่
เป็นงาไงครับ
ผมก็
บ้านเราเรียกว่างาขี้ม้อน
งาขี้ม่อน
งาขี้ม้อน
เหรอ
จะตำช่วงหน้าหนาว
ใช่
ข้าวออกใหม่นะครับผมภาคเหนือนี่ มั่นใจว่าน่าจะรู้จักกันดีนะครับแล้วก็จะใส่เกลือไปเล็กน้อยนะครับ
เพิ่มความเค็ม
เดี๋ยววันนี้นนท์จะตำให้กินครับ ใส่เกลือไปเลยก็ได้นะมันจะละเอียดไปเลย
สัก3หยิบพอนะพี่เกม
สองหยิบกันก็พอแล้ว เดี๋ยวใส่เยอะครั้งก่อนเนี่ยผมใส่เยอะ
เค็มปี
มันเค็มแล้วมันเอาออกไม่ได้ไงผู้ชม ถ้ามันจืดอยู่เรายังเติมได้นะ
โอเค
ฮะมันละเอียดเลยเหรอ
ใช่
ไหนเอียงมาดิ
แตกมาแล้วนี่ แตกมาเลย
ไหน อ๋อได้ประมาณนี้นะประมาณนี้พอแล้วครับ แล้วก็เอาข้าวครับผมคลุกเลยครับ ข้าวร้อนๆในกระติก
นี่1 กิโล
นี่ เอาครึ่งก่อนก็ได้
เอาครึ่งเดียวนะ
คุณผู้ชมที่เคยกินนะครับผมเมนมาบอกเราด้วยนะครับว่าอยู่จังหวัดอะไรที่ทำเมนูเดียวกับเรานี้นะครับ แต่เหนือนี่น่าจะมี
มาจ้ำไหมพี่ ทำยังไงนะจ้ำ
เข้าไปคลุกเลยคลุกเลยในคลุกเลยเอาสากออกก่อน
เอาคนนี้นะ
บีคลุกเลยนั่นแหละขยำขยำขยำ นั่นแหละ คลุกไปในครกผสมกับข้าวเหนียวคุณผู้ชมมันก็จะอร่อย
หอมหอมมันมัน
ใช่ แต่ครกเราลึกไปหน่อยเดี๋ยวมันมืดเดี๋ยว
เห็นไหมเนี่ย
เอียงเอียงนิดนึงนั่นแหละ ล้างมือแล้วเนาะ
ล้างแล้วครับผม
โอเค
ตัดเล็บแล้วด้วย
มันเค็มหรือเปล่าถ้าไม่เค็มเอาเกลือใส่เล็กน้อย เค็มไหมเหรอ
พอดีไหมกัน
พอดีแต่ถ้าเค็มเกินมันจะไม่อร่อย
ใช่ เค็มเกินมันจะไม่มัน
ใช่ครับ
อร่อยครับ
หมดยังถ้าไม่หมดเอาอีกปั้นนึง
เหมาะขนาด มันๆคุณผู้ชม นี่ ได้อีกหลายปั้นเลยนะ
ข้าว1 กิโลพอดีแล้วมั้งเนี่ย
นี่ อยากกินแล้วอะ อยากจะกินแล้วคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ย
หมดยัง ให้มันติดทุกอนูเลย
อื้อหือ ความเค็ม
ชิมกัน
พอดีเลยอ่ะ พอดีเนาะ
หอม
ใช่ เดี๋ยวเอาอันนี้มาคลุกใหม่กัน มันยังไม่ค่อยเข้ม
นวดนวดนวดให้นุ่ม
มันเมื่อกี้
เหมือนกับอะไรนะข้าวบุงาที่เขามาปิ้งมาจี่ใช่ไหม
ข้าวหมูงา
อันนั้นก็อันนั้นก็อร่อยนะ
ใช่
อันนั้นเขาก็จะเป็นข้าวบุงาแล้วก็มาจี่มันก็จะหอมกินกับนมข้นหวานจิ้มกับไอ้น้ำตาลอะไรนะ น้ำตาลอะไรนะ
น้ำตาลอ้อยครับผม
น้ำตาลอ้อยหอมนะครับคุณผู้ชม
โอเค
เอาละ เอาละ
นี่ นี่เสร็จแล้วคุณผู้ชม มากินกันครับผม
โอ้โห
นี่โหดำดำ
ดำดำงานะครับแต่หอมอร่อยมากๆชิมครับ
หอมงา
ชิมก่อน นี่ มาหนึ่งปั้นเลย
เค็มๆมันๆนะ
ใช่แล้ว หอมหวาน
ข้าวเหนียวมันหวาน ใช่ข้าวเหนียวมันหวาน
มันมีความหวานของข้าว ยิ่งข้าวร้อนๆตอนเช้าๆนะคุณผู้ชมอากาศเย็นๆหนาวๆเลยนะ
แบบหอมเลย
เมนูง่ายๆ ช่วงหน้าหนาว แล้วก็ คู่กันก็คือข้าวหลาม
อืมข้าวหลาม
ข้าวใหม่ข้าวใหม่ก็ต้องมีข้าวหลามตอนนี้ ช่วงนี้มันก็จะเป็นช่วงที่หน่อไม้ออกช่วงหน้าฝนใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แล้วมันก็จะเริ่มแก่
เขามาทำบ้องข้าวหลาม
แล้วก็มันก็เป็นบ้องข้าวหลามพอดีแล้วก็เป็น ข้าวที่เกี่ยวใหม่มันก็จะเป็นข้าวใหม่เขาก็จะไป
มันจะนุ่ม
ทำข้าวหลาม
ติดปีจะบอกดูต่อละ ติดปี ติดปีติดเปลือกนั่นแหละ
ติดตี้เนี่ยติดเตี้ย
นั่นแหละติดเตี้ย
เตี้ยไม้เตี้ยไผ่
ติดเตี้ยแล้ว <laughs> นั่นแหละ
เตี้ยไผ่
เหมือนกันอ่ะคุณผู้ชม
วันนี้ผมอยากกินผมก็เลยนนตำให้กิน
เป็นเมนูง่ายเนาะ
แล้วก็เลย ให้ได้กินตำเองแล้วแต่เอ๊ะ ให้คุณผู้ชมดูด้วยดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมบางคนเขาไม่เคยกินเขาก็จะได้ไปหาลองกินบ้างอะไรเงี้ย บางคนที่ เคยกินอ๋อ บ้านเราก็มีเหมือนกัน แบบบ้านเราสองคนนี้ก็มีเหมือนกัน
ใช่
เขากินแบบนี้เหมือนกัน ก็เลยนำเสนอดีกว่า
มันหอมไม่เหมือนงาขาวอะหอมคนละแบบกันเลย
โอเคครับผม วันนี้ก็ มานำเสนอ
ข้าวแดกงา ลืมแล้วเหรอ
ข้าวแดกงาผมไม่อยากจะพูดเลยข้าวแดกงา
ข้าวแดกงามันเป็นชื่อไม่ใช่นะ
ข้าวแดกงาแล้วใครแดกคนแดก
ผมแดกครับผม
<laughs>
ชื่อมันเป็นอย่างนี้
ตอนเย็น เราไปกินส้มตำแซลมอน
อื ม
เพราะว่าเมื่อวานเรากินแซลมอนยังเหลืออยู่วันนี้เราจะเป็นส้มตำ แซลมอน ถ้าไก่ย่างมีเดี๋ยวไปดูไก่ย่างกัน
โอเค
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับตอนเย็นครับ
เดี๋ยวไปกินอันนี้ต่อก่อน